ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเร่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาทั้ง สิบสอง ราศีค่ะ ในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้นะคะ ซึ่งในช่วงของครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ จะมีการโคจรของดาวในการเปลี่ยนแล้วก็ย้ายราศีนะคะ ซึ่งในคลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีมังกรค่ะ รวมทั้งผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกรด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่ไม่ทราบความเป็นลัคนาเกิดนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ ในช่วงของเดือนสิงหาคมโดยเฉพาะต้นเดือนแบบนี้นะคะ จะมีการโคจรของดาว ซึ่งจะเริ่มต้นกันในวันที่ สาม สิงหาคมค่ะ ดาวศุกร์นะคะ จะทำการโคจรออกจากราศีพฤษภเข้าสู่ในราศีมิถุน ดาวศุกร์นี้มีความสำคัญกับชาวราศีมังกรยังไง ดาวศุกร์เป็นดาวที่ครองอยู่ในภพของความเป็นปุตตะและก็กัมมะค่ะ เดินทางเขาเรียกว่าเดินหน้าเข้าสู่ในราศีมิถุนเป็นภพอริ ก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นจากนะคะบุตรบริวารนะคะ หรือ ในมุมของตัวการงานนะคะ และในวันเดียวกันพระเกศนะคะจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกุมเป็นภพกระดุมพระค่ะ วันที่ สิบ สิงหาคม ดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของตัวพันธุ แล้วก็ภพของตัวลาภะ ซึ่งจะโคจรนะคะเข้าสู่ในราศีเมษนะคะ เป็นภพพันธุค่ะ ได้ตำแหน่งเกษตรด้วย และการโคจรของดาวอังคารนี้จะโคจรนะคะเข้าไปอยู่ในราศีเมษใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานนะคะนะก็อาจจะเรียกว่าให้ผลดีในด้านของการเปลี่ยนแปลงกับชาวราศีมังกรในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ในวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะคะ ดาวพุธนะคะ ซึ่งเป็นดาวที่ครองอยู่ในภพของความเป็นอริ และภพของความเป็นสุภะจะโคจรย้ายเข้าไปในราศีสิงห์เป็นภพมรณะของชาวราศีมังกรค่ะ โดยช่วงของครึ่งเดือนแรกนี้จะมีการโคจรของดาวนะคะ ทั้งหมดเนี่ยสี่ดวงในการที่จะเปลี่ยนราศี เพราะฉะนั้นในคลิปนี้จะเป็นคลิปที่พูดถึงในแง่มุมของตัวการงาน การเงิน ความรัก แล้วก็อุปสรรค ตลอดจนดูในทิศทางของดาวที่เวลาเขาเปลี่ยนราศี เขาจะส่งผลอะไรให้กับชาวราศีมังกรบ้าง ชาวราศีมังกรนะคะ มีดาวเสาร์เป็นดาวประจำราศีค่ะ ในช่วงวันที่ สิบสอง กุม เอ่อ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา ดาวเสาร์นะคะ ก็ได้ทำการเขาเรียกว่าเดินถอยหลัง กลับเข้าสู่ในราศีธนูเป็นภพวินาศนะ ร่วมกับดาวพฤหัสนะคะ หลายๆคนที่เป็นชาวราศีมังกรเองก็มีความรู้ รู้สึกวิตกกังวลเนาะว่าเอ๊ะในช่วงเวลานี้เนี่ยโอ้โหชีวิตจะต้องเจออะไรอีกนะ เพราะที่ผ่านมามังกรเนี่ยเรียกว่าก็หนักหนาสาหัสพอสมควรนะคะ แต่ในแง่มุมนะคะต้องบอกว่าเวลาที่ดาวประจำตัวโคจรไปอยู่ในมุมที่เสีย จะทายเป็นเรื่องราวดีอย่างเดียวก็คงจะไม่ได้ แต่จะทายเสียอย่างเดียวก็คงที่จะไม่ใช่นะคะ เพราะบางครั้งบางจังหวะชีวิตของคนเราอะค่ะ มันไม่ได้มีเรื่องเสียเพียงอย่างเดียว มันก็มีเรื่องดีๆที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาที่ดาวเสาร์เนี่ยค่ะ เขาโคจรถอยหลัง ถ้าเรามองในแง่ดี มันอาจจะเป็นช่วงที่เราอะค่ะ เขาเรียกว่ากลับไปสะสางปัญหาเก่าปัญหาเดิม เอ่อ ปัญหาที่ยังค้างค้างอยู่ หรือชาวราศีมังกรบางท่านก็อาจจะเป็นช่วงของการศึกษาหาความรู้ในศาสตร์ที่เขาเรียกว่าอาจจะไม่คุ้นเคย หรือบางคนก็อาจจะไปเรียนรู้ในสิ่งที่อาจจะไม่เคยคิดว่าจะมีบทบาทสำคัญนะ จะเห็นได้ว่าช่วงเวลานี้ชาวราศีมังกรบางท่านนะคะ ก็อาจจะไปศึกษาในศาสตร์โหราศาสตร์ก็ได้ หรือเป็นศาสตร์ความรู้ที่ท่านเองอาจจะเขาเรียกว่าให้ความสนใจ แต่ยังไม่มีเวลาเข้าไปศึกษา ในช่วงระยะเวลานี้ก็มีโอกาสนะคะ ที่ชาวราศีมังกรจะได้กลับไปทำในเรื่องเก่าเรื่องเดิม สิ่งที่อยากทำและยังไม่มีโอกาสได้ทำ ก็อาจที่จะได้มีโอกาสในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ในมุมของตัวการงานนะคะ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของตัวการงาน เดินหน้าเข้าสู่ในราศีมิถุนร่วมกับตัวพระราหูค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ในครึ่งเดือนแรกนี้ต้องบอกว่าการงานของชาวราศีมังกรเอง ยังอยู่ในภาวะของอารมณ์ของความแบบเบื่อเบื่อเซ็งๆนะ ในมุมของตัวการงาน ความคาดหวังนะคะ ในบางเรื่องที่ชาวราศีมังกรอยากให้เป็นไปตามเป้า ก็อาจที่จะมีอุปสรรคมีปัญหานะคะ ในเรื่องราวของตัวการงานที่ก็ยังเขาเรียกว่าส่งผลถึง สภาพในมุมของตัวการงานอยู่ ทำให้บางครั้งความคาดหวังที่เราตั้งเป้าไว้นี่แหละนะคะ ก็อาจจะไม่เป็นไปตามเป้า ชาวราศีมังกรบางท่านนะคะ ที่เคยเขาเรียกว่าวางเป้าหมายในทิศทาง เอ่อ ในมุมของมุมการงานเนี่ยนะคะ บางครั้งในช่วงระยะเวลานี้ที่มันมีเหตุปัจจัยหลายๆอย่าง ที่ชาวราศีมังกรควบคุมได้ และมีอีกหลายๆปัจจัยที่ชาวราศีมังกรไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้ เราก็อาจจะจำ เราก็อาจจำเป็นที่จะต้องในการปรับนะคะ ทิศทางในมุมของตัวการงาน ปรับเนื้องานของเราอะค่ะ ให้มันสอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจสังคม แล้วก็ความแปรผันที่เราหลายๆคนอาจที่จะไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้ค่ะ ชาวราศีมังกรที่ทำธุรกิจการงานในช่วงระยะเวลานี้ต้องเรียกว่าใครที่มีธุรกิจเล็กๆนะคะ หรือมีธุรกิจที่สามารถดูแลได้ก็ยังพอประคับประคองตัวไปได้ค่ะ ส่วนใครที่มีธุรกิจขนาดกลางจนถึงขนาดใหญ่ ช่วงนี้ก็เรียกว่าอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาของการขยับขยายหรือฟื้นฟูอะไรนะ เป็นช่วงของการประคับประคองตัวนะคะเขาเรียกว่าประคองตัวให้อยู่ในลู่ให้มันไปตามกระบวนการของธุรกิจมันค่ะ เรียกว่าในช่วงระยะเวลานี้เองเนี่ยชาวราศีมังกรสิ่งที่ต้องมีเลยนะคะ ก็คือสตินะคะ เพราะว่าบางครั้งเราเองอาจจะมีความคิดวิตกกังวลนะคะ ในเขาเรียกว่าอุปสรรคหรือปัญหา เลยอาจจะทำให้ชาวราศีมังกรหลายๆท่านหรือบางท่านนะ อาจจะตัดสินใจผิดมองเขาเรียกว่าอ่านเกมผิดนะ มันก็อาจจะส่งผลทำให้เขาเรียกว่าอุปสรรคปัญหาการงานเนี่ยยิ่งเพิ่มมากขึ้น ซึ่งในช่วงเวลานี้เนี่ยอยากให้ชาวราศีมังกรเรียกว่าประคองตัวค่ะนะคะ เพื่อให้มันผ่านช่วงระยะเวลานี้ไปให้ได้ค่ะ ชาวราศีมังกรบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกล หรือเกณฑ์ของการเดินทางแบบกระทันหัน ตลอดจนอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของตัวระหว่างการเดินทางนะคะ แต่ในหลังจากวันที่ สิบ สิงหาคมเป็นต้นไป ชาวราศีมังกรเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่ด้านดีนะ ที่อาจจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะ การช่วยเหลือหรือใครทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือทำธุรกิจในมุมของตัวครอบครัวกงสีต่างๆ ในช่วงของหลังจากวันที่ สิบ สิงหาคมเป็นต้นไป เชื่อว่าหลังจากนี้น่าจะมีโอกาสดีๆ หรือทิศทางในมุมของตัวการงาน ที่จะส่งผลให้ชาวราศีมังกรเองเนี่ยนะคะ กลับมาพลิกฟื้นอีกครั้งหนึ่งถึงไม่ดีมากแต่ก็พอที่ทำให้ชาวราศีมังกรเขาเรียกว่าอยู่รอดแล้วก็ปลอดภัยในช่วงระยะเวลานี้นะคะ การเงินสถานการณ์ทางการเงินของชาวราศีมังกรนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้พระราหูเองก็โคจรไปอยู่ในภพของความเป็นอริกับเจ้าชะตา ก็หมายถึงอุปสรรคของการเงินต่างๆ ก็ยังมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆค่ะ แต่ด้วยเรียกว่าอิทธิพลของตัวพระราหูเนี่ยเรียกว่าในช่วงของสิงหาเนี่ยก็เริ่มที่จะอ่อนแรงแล้วก็อ่อนกำลังแล้วนะ เพราะว่าพระราหูเองก็เตรียมตัวที่จะย้ายเข้าสู่ในราศีนะคะพฤษภในช่วงของเดือนกันยายน เพราะฉะนั้นนะคะอุปสรรคปัญหาในมุมของตัวการเงินก็พอที่จะคลี่คลายลงไป ตลอดจนนะคะชาวราศีมังกรเองก็เขาเรียกว่ามี ความ กระตือรือร้นแหละที่จะแบบหานะคะในมุมของตัวการเงินนะแต่ชาวราศีมังกรท่านใดที่มีภาระผูกพันนะคะไม่ว่าจะเป็นหนี้สินระยะยาวหรือหนี้สินที่ผูกพันกับท่านโดยตรงหนี้บ้านหนี้รถนะคะหนี้บัตรเครดิตต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีมังกรก็ยังอยู่ในโหมดของการหัวหมุนในการที่จะหาเงินมา ปิดมาเคลียร์นะคะในมุมของตัวหนี้สินก็เรียกว่ายังต้องอยู่ในสภาสถานการณ์แบบนี้กันไปอีกสักระยะเวลาหนึ่ง แต่ท่านมองในแง่มุมที่ดีอะค่ะ ชาวราศีมังกรเนาะ บางทีมันอาจจะถึงเวลาที่คุณต้องสะสาง ตัดในสิ่งที่ไม่จำเป็น สิ่งที่มันเป็นตัวฉุดรั้งชีวิตของตัวเรา นะ ที่มันเป็นภาระหนี้สินระยะยาว ที่มันเป็นค่าใช้จ่าย ที่ทำให้ชาวราศีมังกรมีความตึงเครียดแบบนี้ค่ะ บางทีอาจจะต้องวางแผนจัดแจงชีวิตกันใหม่นะ ในช่วงระยะเวลานี้ ในมุมของตัวโชคลาภยังก็ก็ยังพอมีเข้ามาบ้างนะคะ โชคลาภจากผู้ใหญ่หรือโชคลาภจากบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ใครที่อยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หลังจากวันที่ สิบ สิงหาคม ดาวอังคาร ซึ่งจะโคจรเข้าไปในราศีเมษนะคะ ซึ่งดาวอังคารนี้ก็เป็นดาวที่มาจากในภพของความเป็นลาภะ โคจรเข้าไปในราศีเมษตำแหน่งเกษตร ก็อาจที่จะมีเกณฑ์โชคลาภนะคะ ที่จะได้จากบ้านเรือนที่อยู่อาศัยก็ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงตามบ้านเลขที่ของตัวท่าน ก็น่าที่จะมีโชคเข้ามาบ้างนะคะ ความรัก ความรักของชาวราศีมังกรนะคะ ในมุมของคนโสดในช่วงระยะเวลานี้ อาจจะเป็นช่วงของการเว้นเว้นวรรคในมุมของตัวความรักไปก่อนค่ะ เพราะว่าดาวความรักโคจรเป็นอุปสรรคกับเจ้าชะตา มีโอกาสที่จะเจอรักซ้อนหรือความรักที่ไม่สมหวัง อาจจะเป็นเรื่องที่หนักใจเขาเรียกว่าให้ชาวราศีมังกรเพิ่มความทุกข์ใจไปอีกก็ได้นะคะ สำหรับคนมีคู่ความรักอยู่ในหมวดของการประคับประคอง อาจจะมีความหนักใจบ้าง แต่ต้องบอกว่าลึกๆแล้ว ชาวราศีมังกรเองก็ได้คู่ที่มีความเขาเรียกว่า ใจเย็นนะ แล้วก็มีความอดทนนะคะ ที่จะเขาเรียกว่าประคับประคองชีวิตคู่ บางครั้งบางจังหวะเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเหมือนคู่ของท่านไม่ได้สนใจหรือใส่ใจ แต่จริงๆแล้วคู่ครองของท่านเนี่ยก็ยังให้ความเขาเรียกว่าห่วงหานะมีความห่วงใยท่านอยู่แล้วแหละ แต่บางครั้งมันก็มีเหตุต่างๆ ที่อาจจะทำให้เกิดความขัดใจหรือความไม่เข้าใจกันค่ะ วันที่อาจจะมีเหตุของการทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือความไม่เข้าใจกัน อยากให้ชาวราศีมังกรใจเย็นๆนะคะ ก็คือในวันที่หนึ่ง วันที่สิบสี่ แล้วก็วันที่สิบห้าค่ะ อุปสรรค อุปสรรคปัญหานะคะในมุมของตัว คู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะคะ หรือในมุมของตัวคู่ครองคนรักเนี่ยก็อาจที่จะมีมาตั้งแต่ในช่วงของเดือนกรกฎาคม จนถึงในช่วงของกลางเดือนสิงหาคมค่ะ แต่เชื่อว่าหลังจากวันที่ สิบสาม สิงหาคมเป็นต้นไป อุปสรรคปัญหาความขัดแย้งต่างๆ ก็น่าจะคลี่คลายลงไปนะเพราะดาวอุปสรรคโคจรไปอยู่ในมุมที่เสีย ก็หมายถึงอุปสรรคปัญหา ตลอดจนศัตรูคู่แข่งขัน ก็ไม่สามารถทำอะไรเจ้าชะตาได้ ชาวราศีมังกรก็อาจจะเบาใจในเรื่องนี้ไปได้นะคะ ทริปสั้นๆในครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ ในช่วงจังหวะนี้อาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีของชาวราศีมังกรสักเท่าไหร่ ยังมีอุปสรรคปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างที่ชาวราศีมังกรจะต้องสะสางยังต้องเคลียร์ อาจจะเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ชาวราศีมังกรอาจจะมาถอยมาทบทวนเรื่องราวของตัวเอง ความสำคัญของชีวิต หรือสิ่งที่เรามีในชีวิตมากเกินไป หรือสิ่งที่เรามีมันอาจจะไม่ได้จำเป็นกับชีวิตของตัวเรา อาจจะเป็นช่วงเวลาของการสะสางเคลียร์เรื่องเก่าเรื่องเดิมนะคะ ซึ่ง ชาวราศีมังกรถ้าในมุมนี้ท่านปรับตัวนะคะเข้ากับสถานการณ์นี้ได้ เชื่อว่าชาวราศีมังกรจะอยู่รอดปลอดภัย จนฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็วิกฤตในช่วงระยะเวลานี้ไปได้ค่ะ สิ่งที่อยากจะย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งระมัดระวังอุปสรรคปัญหาเกี่ยวข้องกับการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นกับคนใกล้ตัวนะคะ คู่ครองตลอดจนหุ้นส่วนนะคะ รวมถึงระมัดระวังปัญหาสุขภาพของตัวคู่ครองด้วยเนาะในช่วงเวลานี้บางครั้งการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน การดูแลซึ่งกันและกัน ก็น่าที่จะเยียวยาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีมังกร ซึ่งบางครั้งก็อาจที่จะตรงกับชาวราศีมังกรบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับชาวราศีมังกรอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ